สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะเลขเด่น Thai lottery by แอดหนึ่งนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับหลักร้อยนะครับงวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565 มาแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกนะครับ และก็ในกรอบนี้นะครับ1เดียวเท่านั้นนะที่จะนำมาใส่ตรงนี้นะครับ จะเป็นเลขอะไรนะครับเราก็ไปติดตามแล้วก็คำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่ 1 ซึ่งเป็นสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่ามีทั้งหมดกี่สูตรนะครับ แล้วก็ในงวดที่ผ่านมานะก็คำนวณได้5 7 8 9 0 1 ออกที่ 594 นะเดี๋ยวเราก็คำนวณนะพร้อมกันเลยนะครับ สูตรก็มีอยู่ว่านะครับเราจะใช้ 10 ครั้งที่ 4 ดู 10 ครั้งที่ 4 ก่อนนะครับ 1 2 3 4 10 ครั้งที่ 4 คือเลข 8 ตัวนี้นะครับก็นำเลข 8 มาใส่ตรงนี้ นะ แยกปากกาไปนะครับ เริ่มต้นกันใหม่นะแล้วก็หน่วยครั้งที่ 4 นะครับก็คือเลข 2 ตัวนี้นะครับก็นำเลข 2 มาใส่ บวกด้วย 8 คงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะ8บวก2เป็น 10 เอาตัวหน่วยก็คือเลข 0 และนำเลข 0 ไปบวก 8 ก็จะได้เท่ากับเลข 8 เป็นตัวแรกนะ อันนี้เดินหน้า 2 จังหวะ ก็จะเป็น 10 เอาตัวหน่วยคือเลข 0นะเดินหน้า 1 จังหวะก็จะเป็น 1 เดินหน้า 1 จังหวะก็จะเป็นเลข 2นะครับเดินหน้า 1 จังหวะก็จะเป็นเลข 3 แล้วก็เดินหน้า 1 จังหวะก็จะเป็นเลข 4 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะหลักร้อยในสูตรที่ 1 จะได้เด่นอยู่ที่ 8 0 1 2 3 4 นะครับตั้งแต่งวดที่ออก 159 เป็นงวดแรกนะครับตามนี้นะ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับแล้วก็เราก็พิจารณากันนะ แล้วก็นี่ก็คือสูตรนะใครสนใจก็แคปหน้าจอไปนะครับ สูตรที่1นะครับหลักร้อยในงวดประจำวันที่ 16 ที่จะถึงนี้ 801 234 จะมาไหมนะในสูตรที่ 1 นะครับทีนี้เราไปดูหลักร้อยในสูตรที่ 2 กันนะครับไปเราชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่2นะแล้วก็ในงวดที่ผ่านมาก็คำนวณได้ 1 3 5 6 8 0 ออกที่ 594 เลข 5 เลขนี้ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าผ่านนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เข้ามานะครับ วิธีการคำนวณมาดูกันนะครับสูตรก็มีอยู่ว่านะครับเราจะใช้หลักหน่วยล่างนะหลักหน่วยล่างก็คือเลข 4 ตัวนี้นะครับคูณ 2 คงที่นะ4 2 เท่ากับเลข 8 นะครับมาวางไว้นะแล้วก็บวกด้วย 5 คงที่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น8บวก5เท่ากับ 3เอาตัวหน่วยคือเลข3มาใส่ไว้ตำแหน่งนี้บวก2นะครับก็เป็นเลข5ตำแหน่งนี้บวก2ก็เป็นเลข7นะครับตำแหน่งนี้บวก1นะครับเป็นเลข8ตำแหน่งนี้บวก2นะครับก็เป็นเลข10เอาตัวหน่วยคือเลข0ตำแหน่งนี้บวก2คงที่ก็จะเป็นเลข2แบบนี้นะครับ เพราะนั้นหลักร้อยในสูตรที่2จะได้เด่นอยู่ที่3 5 7 8 0 2นะครับและสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่าเดินดีนะครับนี่แอดมินจะให้ดูแอดมินก็ตัดมาที่159เช่นเดียวกัน นะครับ นะแล้วก็นี่ก็สูตรนะก็ ท่านสมาชิกสนใจในสูตรนี้ก็แคปหน้าจอไปนะครับแบ่งปันกันไปนะครับสูตรนี้เดินดีนะครับยังไม่ผิดนะ3 5 7 8 0 2จะมาไหมในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับทีนี้เราไปดูหลักร้อยในสูตรที่3กันต่อครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่3ก็เป็นสูตรใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ในงวดก่อนคำนวณได้5 7 8 0 1 2ออกที่5 9 4เพราะเลข5ก็เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าผ่านนะครับและงวดใหม่นะครับเราจะใช้หลักแสนหลักแสนคือเลข4ตัวนี้นะครับก็นำเลข4มาใส่นะ บวกด้วยนะครับหน่วยครั้งที่3นะ1 2 3หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข7ตัวนี้นะครับก็นำเลข7มาใส่นะ4บวก7เป็น11เอาตัวหน่วยก็คือเลข1ตำแหน่งนี้บวก2คงที่นะครับก็เป็น3บวก1คงที่นะก็เป็น4ตำแหน่งนี้บวก2คงที่นะครับเป็น6บวก1คงที่เป็น7แล้วก็บวก1คงที่ก็เป็นเลข8นะครับเพราะฉะนั้นนะในสูตรนี้หลักร้อยจะได้อยู่ที่1 3 4 6 7 8นั่นเองแล้วก็แอดมินก็ตัดนะสถิติ159เช่นเดียวกันแต่สูตรนี้ผิด1ครั้งดูก่อน นะ สูตรใหม่เหมือนกันนะครับ ผิดครั้งเดียวก็ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้เดี๋ยวเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับสำหรับหลักร้อยนะ ถือว่าเดินดีอยู่นะเดินดีมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็มาวัดกันนะในงวดประจำวันที่16ที่จะถึงนี้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหลักร้อยสูตรที่4นะครับไปรับชมครับครับอันนี้ก็จะเป็นหลักร้อยในสูตรที่4นะครับและก็ขออนุญาตนะครับ เป็นดินสอนะครับแล้วก็สูตรนี้ไม่ใช่ของแอดมินนะครับแอดมินก็ดูใน YouTube ช่องอื่นๆแล้วก็สูตรนี้มาจากนะอาจารย์กฤษนะครับอาจารย์กฤษปัตตพงศ์นะถ้าผมอ่านนามสกุลผิดต้องขออภัยขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะครับแล้วก็ผมก็ติดตามอาจารย์อยู่นะ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับสูตรก็เดินดีพอสมควรนะสูตรนี้ นะในงวดก่อนก็คำนวณได้ 581470 นะครับออกที่ 594 นะเลข 5 เลขนี้ก็เข้าตำแหน่งของหลักร้อยก็ถือว่าผ่านนะครับต้องขออนุญาตอาจารย์นะครับทีนี้เรามาดูวิเคราะห์สูตรนี้ของอาจารย์ดูนะครับก็จะใช้ในส่วนของหลักหมื่นหลักหมื่นก็คือเลข 3 ตัวนี้นะครับก็นำเลข 3 มาใส่ แล้วก็บวกด้วยหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข 4 ตัวนี้นะ สูตรนี้มีความน่าสนใจเพราะว่าจะเป็นการบวก3นะครับ3บวก4ก็เป็นเลข7นะบวก3คงที่นะครับก็เป็น0บวก3คงที่เป็น3นะครับบวก3คงที่เป็น6บวก3คงที่เป็น9บวก3คงที่ก็เป็น12เอาตัวหน่วยคือเลข2เพราะนั้นหลักร้อยของอาจารย์ในสูตรนี้จะได้703692ในงวดประจำวันที่16นะ สิงหาคม65นะครับสถิติที่ผ่านมาของสูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะ อันนี้สูตรนี้เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก905นะ ตั้งแต่905สูตรนี้นะครับก็ เป็นสูตรที่ เอาหลักของตัวเลขมาบวกกันค่อนข้างที่จะง่ายๆนะครับแล้วก็เดินดีทีเดียว10กว่างวดแล้วนะ703692จะเดินต่อไหมในสูตรนี้ของอาจารย์นะครับทีนี้เราก็ได้สูตรหลักร้อยทั้งหมด4สูตรเลยนะครับในงวดนี้เดี๋ยวเราก็ไปวิเคราะห์ที่แผงกันนะครับไปรับชมครับ ครับทีนี้เราก็กลับมาในส่วนของแผงหลักร้อย งวดประจำวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2565 นะครับซึ่งในสูตรที่1นั้นเราคำนวณได้801234สูตรที่2คำนวณได้357802สูตรที่3คำนวณได้134678สูตรที่4คำนวณได้703692นะครับทั้งหมด4สูตรทีนี้จะมีสูตรนี้นะ ที่ผิด1ครั้งให้ดูก่อนนะให้ผิด1ครั้งนะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ระยะหลังก็เดินดีทีเดียวนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนที่ตัวชนถ้ามีตัวชนที่มากที่สุดก็จะเป็นตัวเด่นทันทีนะครับ ทีนี้นะครับจากทั้งหมด4สูตรจะมีเลข3 3 3 3เห็นไหมครับเด่นที่สุดเพราะนั้นแอดมินก็จะใส่ตรงนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด4สูตรเลยนะ 3xx แบบนี้นะก็เด่นที่สุดนะครับ ตัวอื่นล่ะ นะตัวอื่นทีนี้แอดมินก็ขออนุญาตแยกปากกานะครับ ตัวอื่น เลข8มีกี่ครั้ง1 2 3นะครับเลข8มี3ครั้งนะก็จะเป็นตัวรองนะแอดมินใส่ตรงนี้นะครับ 8 xx นะ ตัวต่อไปมีไหม1 2 3เลข0 xx นะใส่อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ เลข1ล่ะ1 2ไม่นับ2สูตรถือว่าน้อยมากนะครับเลข2 1 2 3นะครับก็จะเป็นเลข2นะ2 xx แบบนี้นะครับ ตัวต่อไป เลข4มี2ครั้งไม่นับนะเลข5มี1ครั้งไม่นับเลข6มี2ไม่นับเลข9มี1ครั้งไม่นับนะมีเลขอะไรอีกบ้างเลข7นะครับ1 2 3นะเลข7ใส่ตรงนี้นะครับ 7xx นะ เพราะนั้นเนี่ยตัวที่เด่นนะครับตัวที่เด่นเลยนะครับสำหรับหลักร้อยก็คือเลข3นั่นเองนะ ตัวรองนะครับเลข8เลข0เลข2และก็เลข7เพราะนั้น พระเอกของเราก็คือเลข3นะครับเพราะนั้นจะนำเลข3มาใส่ตรงนี้นะครับ สรุปนะครับหลักร้อยงวดประจำวันที่16สิงหาคมพ.ศ. 2565นะครับ ก็จะเด่นทั้งหมด4สูตรชนกัน4สูตรเลยก็คือเลข3นะ ส่วนถ้าผิด1สูตรก็จะประกอบไปด้วยเลข8เลข0เลข2แล้วก็เลข7นะก็ตามนี้นะครับเด่นสุดๆคือเลข3นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นข้อมูลสำหรับหลักร้อยงวดประจำวันที่16สิงหาที่จะถึงนี้นะครับ ดูเพื่อเป็นข้อมูลนะครับชอบก็นำไปใช้ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับสำหรับในคลิปหน้านะครับแอดมินก็มีข้อมูลสำหรับ10บนนะ10บนคือสูตรนี้อันนี้คืองวดก่อนนะครับ1สิงหาที่ผ่านมาออกที่5 9 4เพราะนั้นเลข9นะครับแอดมินจะให้ประมาณนี้นะเพราะนั้นเลข9ก็เข้ามาตำแหน่งของหลัก10ของเราถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันนะในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องลากับท่านสมาชิกไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะสำหรับคลิป หลัก10บนต่อเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ